สำหรับวิธีการจอดรถเกียร์ N นะคะ ในรถ HondaCityTurbo คันนี้นะคะก็เป็นรุ่น อาร์ เอส นะคะ แต่ก็ใช้วิธีเดียวกันได้ทั้งหมดเลย ซึ่งหน้าตากุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีสลักกุญแจค่ะ อยู่ภายในกุญแจวิธีการก็คือดันมาด้านขวานะคะ ดันมาแล้วก็ดึงออก ดึงสลักกุญแจออก ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการจอดรถให้เราดับเครื่องยนต์ก่อน แล้วก็จอดรถในที่ราบนะคะ กรณีที่เราไปจอดรถซ้อนคัน เริ่มเลยก็คือมือขวาเรานะคะ ถือสลักกุญแจ แล้วก็ขาเรานะคะ เหยียบเบรก แล้วก็ช่องเสียบจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ช่องเสียบสลักกุญแจจะอยู่บริเวณเกียร์นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดมือขวากดแล้วก็มือซ้ายโยกคันเกียร์มาที่เกียร์ N อย่าลืมปลดเบรกมือด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ประกอบกุญแจ แล้วก็ลงจากรถแล้วก็ล็อกได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ